สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ครับก็มาถึงก็ไม่ต้องอะไรเลยครับผมเอาของมายัดขายก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ อะไรดีก็งงตัวเองอยู่นะครับผม เติมเบียร์ก่อนเบียร์หมด คือเมื่อคืน เดี๋ยวว่าเข้ามากินกันถล่มทลายร้านนะครับผม ก็ ต่อกันเลยนะครับผมกับร้านน้าแปะแล้วนะครับผม ทำอะไรได้ทำไปเลยนะ จัดหนักๆ ตอนนี้คือยังไม่ได้หาอะไรเลยนะพวก เนื้อสัตว์อื่นๆนะครับผม เนื้อสัตว์อื่นๆก็จะ หาจากไหนไม่รู้นะครับตอนนี้ <laughs> หรือว่าเราต้องลงไปซื้อข้างล่างเดียวเนื้อกงเนื้อไก่อะไรพวกนี้ ตอนนี้น้ำตาลหมดอีกแล้วนะครับผมก็ต้องทำยังไงดี <laughs> น้ำตาลหมด คือแทบจะผสมของแบบ กระจายกระจายแล้วตอนนี้ จะเรียกว่ามั่วก็ได้นะฮะ ของดูแล้วค่อนข้างมั่วจริงๆ คืออันไหนจะใส่วางตรงไหนผมงงตัวเองไปหมดแล้วเนี่ย โอเค คือว่าไอ้กล่องนู้นมันเต็มนะครับผมก็เลยต้องมาใส่กล่องนี้แทน ใส่แล้วก็งงตัวเองว่า เอาอะไรเฮ้ยลูกค้าตีอีกแล้ว ไหนคนไหน อยู่ละไกล มา เติมเติมเติมต้องเติม อุ้ยเต็มแล้วโอ้โหก็จะเต็มโคตรเหนื่อย ไป มีเวลาอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับผม ขึ้นไปไล่ลูกค้าก่อน ตื่นได้แล้วครับ คุณลูกค้าครับตื่นได้แล้วครับโอเค bye bye เราจะได้รับลูกค้าคนใหม่เราจะได้ไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ทำชีวิตเหมือนเดิม โอเคเอาอันนั้นยังไม่เสร็จอีกเหรอ นึกว่าเสร็จแล้วไป เตรียมรอเป่ายิงฉุบก่อน คือคนเขาพักห้องพักเรานี่คือไม่ไปไหนเลยเหรอคือพักจริงๆอะ นอนอยู่แต่ในห้องไม่ไปไหนเลย เออว่ะขนมปังมีเยอะแต่แยมไม่เยอะ เอาแล้ว ก็ทำขนมปังไว้ซะเยอะเชียว ลองดูต้องใช้ชีสนะครับผม ชีสไหนดีอาวูแล้วกันเนาะ มะเขือเทศนี่คือผมซื้อเป็นลูกๆมาเลยนะครับผม คือจะทำเลย น่าจะไม่ทัน คือจะพยายามปั๊มของออกขายนะครับผม ถึงแม้จะเน้นปั๊มของนะครับ แต่ของก็มีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่เอาทุกสี ทำให้ได้ทุกสี ยังไงส้ม ใส่ปนๆไปนะครับผมกินชีสกับพริกกับผัก โคตรแปลกเลย ใครว่าไม่แปลกผมว่าแปลก <laughs> มามันต้องมีช่องว่างแล้วแหละนั่นแหละชัวร์ ใส่เข้าไปครับผม ให้เต็มไปก่อน แล้วเราก็ เดินไปเช็คร้านข้างล่างก่อนนะครับผม พอมีร้านข้างล่างรู้สึกว่ามีที่ให้เดินเยอะขึ้น แล้วก็จะไปดูนะครับว่าวันนี้เขามีอะไรมาขายเราบ้าง 10 โมงแล้วก็น่าจะเปิดร้านเป็นปกติแล้ว แวะเก็บไม้สักหน่อย อ้าวไม่เก็บด้วยอ้าว ไก่ป่าไก่ป่าไปไหน ไปไหนวิ่ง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 เร็วมากวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากไปไหน ไอ้ไก่ป่า เดินขึ้นไปไม่ได้ เมื่อมาแล้วก็แวะขุดสักหน่อย มันได้แค่อันเดียวอะไก่ป่าโอ้โห ไม่ drop แบบเป็น2ชิ้นไหนหรอ เก็บได้ไหมเก็บได้ไหมไม่ได้ สีมันน่าเก็บได้มากเลยสีแบบ เป็นผลไม้ที่สุกแล้วเงี้ย อ๋อวันนี้คงจะไม่ตีกันเหมือนเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานตีกันร้านพังยับเยินแล้วมั้งเนี่ย มาครับมาแล้วครับผม อันนี้มีอะไรขายผมบ้าง นั่นไง คือเป็นอะไรอะครับ พูดไม่ได้เลย พูดปุ๊บตีปั๊บ อันนี้ยังขายอยู่ ไหนมีอะไรขายให้ผมมั่ง ไม่มีอะไรเลย อันนี้คือเป็น เรียกว่าไงครับเป็นพวกแบบว่าของขาย พื้นฐานนะครับผม เป็นของขายพื้นฐานของร้านเขานะครับผมก็คือแบบน่าจะแบบมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ มีขายตลอด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำ โรงเรือนก่อนเรียกว่าโรงเรือนแล้วกันใช่ป่ะโรงเรือนเรื่องถูกว่าโรงเรือนเอาไว้ปลูกผักเปล่าวะ เฮ้ยมันโตอีกแล้วอะโตอีกแล้วอะปน อุดมสมบูรณ์จังแถวนี้โตทุกวันเลย ลุ้นให้ตีอยู่เนี่ย เห็นง้างตั้งนานแล้ว ยืนมองอยู่เนี่ยลุ้นให้ตีเมื่อไหร่จะตี มา พ่อเธออยู่ไหน อ้าว ตาลุงไปไหนแล้วตาลุง ฮัลโหล อ้าวลุงหาย เฮ้ยลุงหายไปไหนนี่โอ้ลุงมาอยู่นี่ เฮ้ย ขอดูเล้าไก่ก่อนนะครับเล้าไก่ขาดไม้ใช่ไหมไม้25ปูน10เหรอ เราต้องเอาไปไว้ใน พื้นที่ไอ้โต๊ะนั่นใช่ไหมมันถึงจะ ทำแบบถึงจะเอามาคราฟได้ เพราะว่าของเนี่ยตอนนี้น่าจะมีครบแหละ ปูน10ปูนในตัวก็มีอยู่2 <laughs> พูดเหมือนมีเยอะปูนมีอยู่2 <laughs> บ๊อบมีอะไรขายไหม ไข่บ๊อบเอา ฟืนเหรอฟืนเอาก็ได้ ใช้ประโยชน์ได้ แค่2เงินนี้โอ้สบาย เดี๋ยวค่อยกลับไปเคลียร์คนตีกันละแป๊บหนึ่ง ลงมาถึงขนาดนี้แล้ว เก็บให้หมดก่อน อีกอย่างหนึ่งที่ลืมดู ราคา <laughs> ในการสร้างเล้าไก่ เดี๋ยวของครบแล้วตังค์ไม่พอวิ่งมาฟรีเลยนะ แล้ววิ่งมาก็กว่าจะถึงเนี่ยกว่าจะเจอลุงกันเนี่ยโอ้โห ไอ้ลุงขุดท่าเดียวผมเลย แล้วลุงขุดอยู่กับที่นะ สบายใจด้วยร้องเพลง15ทองนะครับผมสบาย อู้ ตอนนี้โต๊ะในร้านไม่เหลือแล้วมั้งเนี่ย ตีกันกี่คนวะเนี่ย ไอ้ลูกค้าพวกนี้นะ นี่ นะเดี๋ยวจะไปตีด้วยคนละ อยากมีเรื่องกันมากนักใช่ไหม มาเดี๋ยวแปะขอร่วมวงด้วยคนนะ ลุกยัง มาแล้วหนึ่ง ไปละสองมามีไหม ไอ้ลูกค้าพวกนี้หงุดหงิด อ้าวไม่ใช่ผิดคน บ่ายโมงเพิ่งจะมา <laughs> ยืนรอตั้งนานแล้วแน่นอน <laughs> ยืนรอจนขาแข็งหมดแล้วเนี่ย อุ้ยเล็กมากเล็กมากเล็กมาก ยังได้ไม่ถึง1ทองเลยพอห้องไม่ใหญ่ปะ ต้องขยายห้องทำได้ดีขอบคุณครับ ทำดีอยู่แล้วแน่นอน เนี่ยชีสเนี่ยเอามาเยอะๆเลย ที่ต้องเก็บนะครับคือเนี่ยครับ หรือเปล่าวะหรือมันใช้ชีสอะไรก็ได้ เนี่ย น่าจะชีสอะไรก็ได้นะครับ20เทสดูก่อนนะขอกดเล่นดูก่อน อ๋อชีสอะไรก็ได้ครับมันผสมผสานกันไม่ได้ด้วยงั้นเก็บเชดด้าไว้นะครับผม เก็บเชดด้ามาทำเชดโดชีสนะครับผม ชาคนก็กินเยอะนะร้านเราอะ เอ้าน้ำหมดโอ้ยอดล้างตูด นี่ส้มก็เริ่มมีให้ใช้เยอะแล้วนะส้มอะ อะไรอะ น้ำหมดนี่หว่า ลืม นะโอ้โหไก่งวงที่ขาวจั๊วะเชีย ยังไม่ได้หมักเลยนี่หว่าลืมไปหมดแล้วตอนนี้ ไปเอาน้ำก่อนนะ จะมาครับ ยืด โอ้โหกดกันมืออีก เดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยมาสั่งของทีเดียวนะครับตอนนี้เทียนต้องซื้อแน่นอน เพราะเทียนร่อยหรอมาก มา น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ก็ใช้นี่ จะทำเบียร์นะครับผม มีเยอะใส่ไปมีเยอะฮอปอะ ลาเกอร์ ale นะครับลาเกอร์ดีกว่า ต้องทำนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยว มันเราสะสมเชดด้าใช่ เดี๋ยวเราขายบูไปก่อน อ๋อน้ำส้มหมด เอาสตูก็ได้นี่51ใช่ไหม46อุ้ยได้เยอะกว่าต้องเยอะเนี่ย ไปเลยสตูไก่งวงป่า มีอะไรทำมั่งข้างล่าง ยังบ่มกันไม่เสร็จสักอย่าง มีของมาบ่มเพิ่มครับ อ้าวเต็มทุกอันเลย มีชีสบ่มเพิ่มไหมเราไม่มี เอ้าชิปแล้วกดผิดอีกแล้ว มือลั่นอีกแล้ว ลูกค้ายูเทิร์นแน่ไม่ทัน เฮ้ยเหนื่อยใจตัวเอง เฮ้เนื้อแกะอยากทำนะแต่ว่า มีน้อยอ่ะ ใส่อะไรดียัดเลยเนี่ยแอปเปิลแล้วกันแอปเปิล เราเอ้าไม่มีชีส ยัดชีส เนี่ยรอลูกค้าลุกก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดร้านใหม่ เปิดอีกรอบเดี๋ยวเปิดอีกรอบแป๊บนึง เอาเวลาแป๊บเดียว อ่ะชา เป็นสูตรซ้ำนะครับผมนี่ชีส โอเค ลุกเลยครับผมเดี๋ยวเปิดให้ใหม่ เปิดมา เดินสวนเข้ามาได้เลย แล้วก็เอามาขุดต่อเฮ้ยชีวิตอุ้ยโตแล้วผักเราโตแล้วอันนี้เก็บได้แน่นอน พริกหยวกนะครับเอาไปทำปาปริก้าได้นะครับผม เอาเก็บเก็บเก็บ ตึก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  มันไม่ค่อยดูดติดตัวเลยอะ นี่เดินเดินตรงกลาง เดินทางสายกลาง นี่อันนี้ก็โตแล้ว มับ เอ้าทำไมขึ้นเป็นตันเลยอะ เฮ้ยเดิฟนี่เก็บเกี่ยวดิ นี่น่ามันขึ้นตัดถือขวาน อันนี้เก็บอะไรได้บ้างเอ่ยนี่ไงทั้งแถบเลย มะนาว นี่น่าจะเป็นเลมอน นี่ไงปลูกคู่กันเลยก็ส้มด้วย เฮ้มันเก็บยากนะ ต้องค่อยๆเดินต้องค่อยๆเด็ด เด็ดทีละต้น นี่น่าร้านแปะนี่เด็ดจริงๆเกี่ยวกันไหมเนี่ย โอ้ข้างบนไอ้ต้นข้างบนไอ้มะนาวเนี่ยมันเนียนกับ <laughs> หญ้าไอ้หญ้าข้างบนมากเลย ดูแทบไม่ออกมันโต อันนี้ต้องน่าจะรอพรุ่งนี้นะครับไอ้ juniper ใช่ไหมชื่อมันชื่อ juniper เนาะ โอเค โอเคนี่คือได้มาอีกหนึ่งชุดนะครับผม ทำอาหารได้อีกหลายวัน แต่ชุดต่อไปนะครับแน่นอนครับมะเขือเทศแน่นอนรอไว้แล้ว มะเขือเทศกับพริกหยวก ใช่ปะอ่ะพริกหยวกก็ซื้อไม่ใช่เหรอมันไปไหนวะ พริกหยวกซื้อใหม่อ่ะไม่มีหลายแล้วพริกหยวกหาย โอเคงั้นนี่ไง โอเคงั้นเราทำไว้ก่อน เอามายัดเนี่ยมันก็เยอะนะ แล้วทำไมอ๋อปูนหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ปูนกับหินขัดไม่เกี่ยว ผมว่าไม่เกี่ยว ต่อให้มีแค่8แต่มันก็ต้อง ไปดูดีกว่าชัวร์กว่า เสียเวลานิดนึง จะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไว้ ในโต๊ะคือมันเป็นการยืนยันการ สร้างเล้าไก่ โรงนาอะไรพวกนี้5 โมงแล้วลุงแกไม่เปิดร้านแล้วมั้งเนี่ยนับว่าไม่เปิดร้านแล้วมั้ง ลุงแกไปตกปลาเล่นแล้วมั้งเนี่ย ลุง เฮ้ยยังสร้างได้อยู่ เอ๊ะหรือว่าเราต้องถือติดตัววะ เพราะเมื่อกี้ตะปูมันผ่านนี่ตะปูไม่ผ่านแต่ว่าเราต้องถือติดตัวนะครับ คงต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าเนี่ยข้างบนนะเป็นศูนย์ ทุกอย่างนะเป็นศูนย์หมดเลย เราต้องถือมากับมือเอง แผ่นไม้25ตะปู15แล้วก็ปูน10นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยว่ากันแล้วทำไมถังน้ำมันลดลงเรื่อยๆวะ ลดจากอะไร ตัวเดินอยู่นี่แต่ถังน้ำลดเรื่อยๆคืออะไรถังรั่ว อ้าวแล้วก็ลืมเลย ไม้25ตะปู15ปูน10ถังรั่วจริง เดินไปเรื่อยๆน้ำหกไปเรื่อยๆ นะเก็บไปก่อน อ่ะ เพิ่ม นี้ ปูน10 25โอเค10ยังเกิดมา1เอาไปเก็บไว้ในนี้ เอาเก็บทั้งหมดเลย โอเคอันนี้คือของที่เราเตรียมไป เอาไว้สร้างนะครับผม ขัดหินต่อไปเพื่อน เฮ้ย มันเสียน้ำจากอะไรวะเนี่ย ถังรั่ว เดินไปเดินไปไหนก็ขึ้นเด้งขึ้นเด้งขึ้น โอ้ยต้องขุดนะครับผม อันนี้มันทุ่มหนึ่งแล้วอะ มันแต่วิ่งไปวิ่งมายังไม่ทำอะไรเลย อิชะ คือช่วงนี้แบบว่า หมายถึงในเกม <laughs> ช่วงเวลาในเกมคือแบบว่า ทิ้งเวลามากเลยแล้วลืมจนแบบว่า ร้านมันเลยเวลาแบบไป5 ทุ่มเที่ยงคืนทุกวันเลยนะเดี๋ยวนี้ ไม่รู้อะขัดมออย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย เก็บไม้หมดเก็บไม้หมด ทำอะไรทำให้หมดอะทำอะไรได้ทำหมดอะตอนนี้ มะนาว โอ้ยแหว่งไปเยอะเลยเนี่ยเพียบเลย หลงเหลงเลย ขนมปังยัดเข้าไป ปลา เต็มกลับมาเต็มเหมือนเดิม แล้วก็งงมากในตัวว่าเหลืออะไรบ้าง อันนี้ เพิ่งจะเดินลงมาเอาอีกแล้วไอ้พวกนี้ มาขอตีด้วยหน่อยสิอ๋ออยู่เคอยู่ใกล้อ้าวอยากมีเรื่องก็บอกสิ มาถึงแล้วลุกเลย ผมนี่ยืนขึ้นเลยนะเนี่ย ไอ้ถังมันรั่วจริงๆนะเนี่ยเดินไปเดินไปน้ำมันลดลงเรื่อยๆเนี่ย บดก่อนบดอะไรดีวะเนี่ยนี่ไงปาปริก้าบดไป เฮ้ยนี่ไงไก่ยัดไส้ทำได้แล้วอุ้ยไก่ยัดไส้เอามาอีกหนึ่ง นี่ทำไป โอ้โหเมนูใหม่ เดี๋ยวนะใส่แล้วไม่มี จะหมดอีกแล้วเนี่ยจะหมดอีกแล้วเนี่ย หมักไม่ทันเลยจ้า เปิดเตาผิงก่อน เดี๋ยวหงุดหงิดกันอีกอากาศเย็น พอตเตอร์มีแล้วเอาเนี่ยบล็อกเบียร์ก่อน เอาไวน์น้ำผึ้งก็มาเอามา นี่ใส่มะนาวกับเลมอนไปสองสี เอาลงไปหมักโอ้โห แล้วหมักถังไหนได้วะวันนี้ น่าจะเต็มทุกถังแล้วนะตอนนี้ เต็มจริงด้วย โอ้โหแน่นทุกถังเลยไม่มีถังไหนให้ใช้ได้เลย เฮ้ย เอาปาปริก้ามาอีกหนึ่ง ทำอะไรดี คิดอยู่เดี๋ยวก่อน นั่นเก็บไว้ก่อนข้ามไปก่อน เปิดมา ทำดีไหมเชด้าต้องทำอยู่แล้วนี่หว่า นี่ ปาปริก้าก็ขายไม่ได้นะฮะ ต้องรอก่อน นี่ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาวุ่นวายด้วยกันนะวันนี้นะครับกับร้านเรา ยังไงก็ ดูมาไกลขนาดนี้แล้วเช่นเดิมครับ กดไลค์กดติดตามให้หน่อยครับผม อ้าวมีเชื้อเพลิงด้วยตัวนี้เพิ่งรู้เนี่ย ใส่ฟืนเข้าไปเลย ก็กดติดไลค์กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมเพราะว่าเรามาถึงการเสิร์ฟอาหารไป1,000 จานแล้วนะครับ <laughs> แต่วันนี้ไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย